ไปดูกันอีกหนึ่งข่าวสารนะครับด้านของพลเอกประวิตรนะครับติดตามการพัฒนาแหล่งน้ำแก้น้ำท่วมน้ำแล้งนะครับในพื้นที่ของจังหวัดพิษณุโลกและก็จังหวัดนครสวรรค์ในวันที่ 20 มกราคม 2566 ครับ พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีในฐานะผู้อำนวยการกองอำนวยการน้ำแห่งชาติหรือกอนช.ครับพร้อมด้วยดร.สุรศรีกิตติมณฑลเลขาธิการสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติสทนช.และหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องติดตามการพัฒนาทรัพยากรน้ำในพื้นที่จังหวัดพิษณุโลกและจังหวัดนครสวรรค์โดยในช่วงเช้าจะลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมความก้าวหน้าการก่อสร้างโครงการประตูระบายน้ำท่านางงามอำเภอบางระกำจังหวัดพิษณุโลกและโครงการเขื่อนป้องกันตลิ่งริมแม่น้ำน่านตำบลพลายชุมพลอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลก พร้อมพบปะประชาชนในพื้นที่โครงการนะครับจากนั้นในช่วงบ่ายเดินทางต่อไปยังเขตห้ามล่าสัตว์ป่าบึงบรเพชรตำบลพระนอนอำเภอเมืองนครสวรรค์จังหวัดนครสวรรค์พร้อมบรรยายสรุปภาพรวมผลการดำเนินงานของจังหวัดตามนโยบายรัฐบาลเลขาธิการสทนช.นำเสนอโครงการเพิ่มประสิทธิภาพ พื้นที่หน่วงน้ำในช่วงของฤดูน้ำหลาก4แควโมเดลก่อนที่รองนายกรัฐมนตรีจะมอบนโยบายและแนวทางการพัฒนาบึงบรเพชรให้แก่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องและลงพื้นที่โครงการแก้มลิงบ้านแหลมทองตำบลพระนอนอำเภอเมืองนครสวรรค์พร้อมเยี่ยมชมผลิตภัณฑ์จากบึงบรเพชรและป่ารสเด็ดปากน้ำโพนั่นเองครับ
จากการลงพื้นที่ 2 จังหวัดภาคเหนือตอนล่างในครั้งนี้นะคะ ท่านรองนายกรัฐมนตรีค่ะ ก็ได้เน้นย้ำให้หน่วยงานต่างๆ กำชับติดตามการจัดสรรน้ำให้เป็นตามแผนพร้อมประเมินพื้นที่เสี่ยงในการขาดแคลนน้ำตามที่กอนช.ได้มีการคาดการณ์ล่วงหน้า เพื่อเร่งหาแนวทางในการป้องกันและแก้ไขปัญหาทันที พร้อมประชาสัมพันธ์ขอความร่วมมือประชาชนสร้างการรับรู้อย่างต่อเนื่อง ป้องกันไม่ให้เกิดภาวะภัยแล้งในพื้นที่ โดยเฉพาะลุ่มน้ำยมค่ะที่รัฐบาลได้เร่งแก้ไขปัญหาน้ำท่วมน้ำแล้งซ้ำซากให้เกิดความยั่งยืน ซึ่งประตูระบายน้ำท่านางามจังหวัดพิษณุโลกเป็นหนึ่งใน4โครงการที่เป็นการบรรเทาปัญหาอุทกภัยและภัยแล้งในพื้นที่ลุ่มน้ำยมเพื่อก่อสร้างเสร็จแล้วนะคะ จะทำให้สามารถกักเก็บน้ำในแม่น้ำยมได้เพิ่มขึ้น มีปริมาณน้ำเพียงพอจัดสรรให้กับภาคการเกษตร รวมถึงช่วยเพิ่มระดับน้ำใต้ดินของพื้นที่ข้างเคียงอีกด้วย ขณะเดียวกันค่ะ ยังได้สั่งการให้กรมโยธาธิการและผังเมือง เร่งดำเนินการโครงการเพื่อป้องกันตลิ่งริมแม่น้ำน่านให้เป็นไปตามแผนงาน และป้องกันไม่ให้ถูกกัดเซาะเพิ่มเติมด้วย โดยเร่งดำเนินการแก้ไขครอบคลุมทั้งสองฝั่งแม่น้ำน่านค่ะ
ครับสำหรับในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์นะครับรองนายกรัฐมนตรีได้มีการติดตามความก้าวหน้าของโครงการเพิ่มประสิทธิภาพพื้นที่หน่วงน้ำในช่วงของฤดูน้ำหลากสี่แควโมเดล และผลการบริหารจัดการบึงบรเพ็ดตามที่ได้สั่งให้หน่วยงานเร่งขับเคลื่อนให้เห็นผลโดยเร็วครับโดยเฉพาะการบริหารจัดการน้ำในพื้นที่บึงบรเพ็ดต้องมีการบูรณาการดำเนินการหลายส่วนงานอาทิการทำประมงการทำเกษตรกรรมการท่องเที่ยวการอนุรักษ์รวมถึงอุปโภคบริโภคด้วยนะครับเพื่อให้บึงบรเพ็ดกลับมาเป็นแหล่งน้ำธรรมชาติที่มีความอุดมสมบูรณ์และส่งผลให้คุณภาพชีวิตของประชาชนรวมทั้งระบบนิเวศสิ่งแวดล้อมโดยรอบดีขึ้นตามลำดับครับ
ทางด้านของท่านเลขาธิการสทนช.นะคะก็ได้กล่าวเพิ่มเติมถึงความก้าวหน้าในการพัฒนาทรัพยากรน้ำในทั้งสองพื้นที่นะคะว่ารัฐบาลได้มีการเร่งรัดผลักดันการขับเคลื่อนโครงการด้านน้ำตลอด 4 ปีที่ผ่านมาตั้งแต่ปี 2561 จนถึง 2565 รวมเกือบ 3,000 โครงการ แบ่งเป็นจังหวัดพิษณุโลก 1,881 โครงการ จังหวัดนครสวรรค์ 1,087 โครงการ ยกตัวอย่างคุณผู้ชมฟังนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโครงการประตูระบายน้ำท่านางามพร้อมอาคารประกอบ โครงการก่อสร้างและเพิ่มประสิทธิภาพระบบรวบรวมน้ำเสียเทศบาลนครพิษณุโลก แก้มลิง หนองละหารพร้อมอาคารประกอบ แก้มลิงบึงบรเพ็ดจังหวัดนครสวรรค์ ระบบป้องกันน้ำท่วมพื้นที่ชุมชนวัดทรายอำเภอเมืองนครสวรรค์เป็นต้น ซึ่งนายกรัฐมนตรีค่ะและรองนายกรัฐมนตรีได้เน้นย้ำนะคะให้สทนช.ค่ะบูรณาการร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งรัดดำเนินการตามแผนพัฒนาโครงการต่างๆภายใต้แผนแม่บทน้ำ 20 ปี เพื่อให้ทรัพยากรน้ำของประเทศเกิดความมั่นคงส่งผลดีต่อชีวิตของพี่น้องประชาชนและก็เศรษฐกิจของประเทศโดยรวมค่ะ
ถูกต้องนะครับ อันนี้ก็คือสิ่งที่ดำเนินการนะครับเพื่อรองรับนะทั้งในช่วงของน้ำหลากแล้วก็ให้มีน้ำใช้เนี่ยในช่วงของหน้าแล้งก็ด้วยเขามีการขุดลอกผมเคยลงไปพื้นที่ไปทำสกู๊ปที่บึงบรเพ็ดนะครับในการพัฒนาของบึงบรเพ็ดเนี่ยไม่ใช่เพียงเพิ่มพื้นที่การเก็บน้ำเท่านั้นแต่เขาเป็นการพัฒนาควบคู่กับระบบนิเวศเพื่อให้ระบบนิเวศเนี่ยกลับมาสมบูรณ์ดังเดิมด้วยนะครับ
ค่ะ อือฮึ ใช่ ใช่ค่ะคุณผู้ชม